ลากระพงมันมาฮุบ คุณ
โอ้ย ไม่มีหรอก
ลุงเขามาช้อนไว้ก่อนแล้ว นี่ผมปลากุเลาตัวแรกนะครับ นี่ ที่สอง มาแล้วมาการตกปลาเท่าไหร่ แต่ก็เอาลูกอ้วนก่อน นี่ โอ้ยสะบัดสะบัดสะบัด นี่ครับตัวแรกของวันนี้เลย ใหญ่เหมือนกันเลย สะบัดสะบัดเสียวเอ็นขาดโอ้โอ้โอ้อย่าเพิ่งสะบัด เสียวขาด้วย โอ้ เรียบร้อยกันไปครับ กับการ ตกปลา สวัสดีครับ พบกับผมอีกครั้งนะครับเอกกับช่อง Yin yang story นะครับวุ่นก็ทำงานว่างก็ทำเรื่อง วันนี้น้ำทะเลครับหนุนสูงเหมือนเดิมครับ ก็แต่ตอนนี้น้ำเริ่มลดไปแล้ว โน่นตรงนู้นก็ท่วมเลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะทำการ ตกปลาครับ ตอนนี้ปิดประตูแล้วแต่ว่าเดี๋ยวตกปลาเล่นหน่อย ตอนกลางวันนี่ก็เดี๋ยว ตกปลาสายพันธุ์เอเลี่ยนกันครับปลาแอด แล้วเดี๋ยว ตอนหัวค่ำนี่ จะมาตกปลาดุกครับเพราะว่าปลาดุกมันจะ มาตอนเราเปิดน้ำออกนะครับ ไปดูกันนะครับว่า จะได้ปลาเยอะแค่ไหนมาดูกัน นี่ครับมาดูเซียนเขาตกกันครับ เซียนในเมือง ผมศึกษาจากชุดนี้มาหัดเล่นเบ็ดตกปลา ตกออดแอดไปได้หลายตัวแล้วเหมือนกัน <laughs> นี่ดูเซียนครับ นี่ครับเขาบอกว่าเห็นเหมือนปลากระพงมันมาฮุบ ยังไม่มาครับ ยังไม่ติด
โอ้โห
มามาตกไม่ได้ก็ใช้สวิงครอบไปดีกว่า รู้เรื่อง
เขาทำยังไง
ครอบแล้วก็ลากมา
เอาเลยเหรอ
ดูก่อนดิ
พุ่งเหลาไว้นู่น
โอ้ย ไม่มีหรอก
ต้องเร็วกว่านี้
ฮะ
มันต้องเร็วกว่านี้
เหรอ
ถึงช่วงเลย
งั้นเปลี่ยนสวิงเหรอ
มันต้องเห็นชัดกว่านี้มันมันมันไม่ขึ้นอ่ะ
ต้องกดติดพื้นเลยเปล่า
มีสองท้อง
นี่ครับ
มาแล้ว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 
ที่ลุงเขามาช้อนไว้ก่อนแล้ว อันนี้บานดวนจันทร์นะล้วนๆเลยเนี่ยมาออน้ำแบบนี้เหมือนกัน เขาก็ใช้สวิงครอบ
โอ้ยเหี้ยชนมันเหี้ยล่อหวิงไม่โขกมันเฉยเลยสัตว์เอ้ยนึกปุก
เอาละ
จะแทกกับหวิงไม่ได้เข้านะจนขอบ เหี้ยหวิงมันเล็กไป
ตีแต่ที่เดิมเลย ผมปลากุเลาตัวแรกนะครับ นี่ ได้ปลากุเลามาแล้วหนึ่งตัว ตีซะตั้งหลายรอบ เพิ่งจะติดตัวแรก เอาดินดิน ไม่ติดปากนะครับ ติดข้างๆ นี่ครับ ติดข้างๆ เกี่ยวตัวพอดีครับ นับหนึ่งครับ ตีมาตั้งนาน ดูต่อ ที่สอง มาแล้วมาแล้วจะขอจังหวะ มาแล้วครับผม เราสองตัวแล้ว นี่ครับ แปลกนะเวลาน้ำนิ่งเป็นกุเลาที่มาครับ ออดแอดหายไป ผมก็ไม่ค่อยมีความรู้เรื่อง การตกปลาเท่าไหร่ แต่ก็ตกได้ครับ ใช้ได้เลยครับ สองตัวแล้ว ถ้าตอนที่เปิดน้ำเข้าแรงๆทุกวันส่วนใหญ่ผมตกได้แต่ ปลาออดแอดเนี่ยครับครั้งแรกเลยเพิ่งตกปลากุเลาได้ โอ้ยปลดยากเลยครับ แต่พูดถึงความโหดเนี่ยเขาก็โหดนะครับ ดูปากเขาเลยครับขนาดนี้แล้วกุ้งตัวใหญ่ๆยังกินเข้าไปได้เลย นะครับสองตัวแล้ว ดูมีตัวถัดไปหรือเปล่า กุเลาเริ่มมากุเลาเริ่มมาครับ ถ้า ถ้าการตกปลาผม ตีเร็วไปควง หมุนเร็วไปนี่สอนผมได้เลยนะครับคอมเมนต์สอนผมหน่อย โอ้ไม่ค่อย ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องตกปลา เพิ่งมาหัดเลยครับนี่ปลาเข็มปลาเข็มยังตามเลย ปลาเข็มยังตามเบ็ด เอาละครับ มีหรือเปล่า สองตัวแล้ว เดี๋ยวไม่ได้ ปลานี้เดี๋ยวตอนเย็นเราก็เปิดน้ำดักกุ้งครับ เปิดน้ำดักกุ้งแล้วก็ ตกปลาดุกอีกทีหนึ่ง ปลาดุกต้องตกตอนน้ำไหลออกครับ เมื่อกี้กัดอีกแล้ว ที่สาม เป็นออดแอดครับ กลายเป็นออดแอดนะครับ ตัวที่สาม แต่ต้องเอาขึ้นครับ อันนี้มันเป็น ปลาสายพันธุ์สปีชีส์ทั้งหมดครับ พวกปลา กินกุ้งอย่างรุนแรง ถ้าเราเอามันขึ้นได้แล้วก็ ลดจำนวนนะครับ ลดจำนวนปลากินกุ้ง มันทำให้กุ้งเราอาจจะเหลือเยอะมากขึ้น ยุติการตกปลาตีเหยื่อปลอมก่อนครับ มัน ไม่ค่อยกัดวันนี้ได้น้อย ก็ได้เนี่ยครับ สามตัว เราสองตัวแอดตัวเล็กตัวหนึ่ง ก็เดี๋ยวไปตกใหม่อีกที ตกปลาดุกครับ เกี่ยวเหยื่อกุ้งตอนเย็นเลย เปิดน้ำดักกุ้ง เดี๋ยวไปดูกันครับตอนเย็นเลย นี่ครับ เปิดท่อน้ำดักกุ้งแล้วครับผม เดี๋ยวเรามาตกปลาดุกท้ายอวนกันนะครับ ดูว่าจะได้ปลาดุกเพิ่มหรือเปล่า ดูครับ เรามาเริ่มใส่เหยื่อตกปลาดุกกันครับ วันนี้เริ่มช้าครับ นี่มันก็ ค่ำแล้วนะครับ เริ่มเริ่มจะมืดแล้ว แต่ว่าปลาดุกมันจะ ก็มาช่วงเวลาแบบนี้ครับ ช่วงกลางวันจริงๆก็ไม่ค่อยได้แล้วครับ เดี๋ยวดูซิว่าวันนี้ เราจะได้ไหม ดูว่าสมมุติฐานของเราจะ ตรงเป็นความเป็นจริงหรือเปล่าครับ เริ่มต้นด้วยเหยื่อกุ้งเลยครับ เมื่อวานเราไม่มีเหยื่อกุ้งเราลองใช้ปลาก่อน ดูครับ จะได้ ปลาดุกจริงอย่างที่คิดหรือเปล่า แต่มืดหน่อยนะครับวันนี้ มาแล้วตัวแรกดึงแล้ว ดึงแล้วครับ มาแล้ว record อยู่เนี่ย record แล้ว ถ่ายก็อยากจะถ่ายครับปลาดุกก็อยากจะตก มาแล้วครับ นี่ครับตัวแรกเอาลงอ้วนก่อน นี่ โอ้ยสะบัดสะบัดสะบัด นี่ครับตัวแรกของวันนี้เลย หย่อนไปแป๊บเดียวได้นะครับ ตัวใหญ่มาก สายใหญ่อีกแล้วครับปลาดุก โอ้ยอันนี้แป๊บเดียวเลยนะครับ ผมปิด record ไปแป๊บนึงแล้วผมก็ มาเปิดใหม่เนี่ยครับ เดี๋ยวปลดก่อนครับ ต้องจับมั่นๆนะครับ พอปลาดุกนี่ เขามีพิษร้ายแรงมาก นับหนึ่งแล้วครับ แสดงว่าสมมติฐานผม ถูกต้องนะครับ มาตอนค่ำๆอย่างนี้แหละแล้วก็ถ้ามีเหยื่อกุ้งเร็วเราก็จะได้เร็วเลยครับ เมื่อวานเรา ช้าไปนิดนึง อ่ะไม่ได้ที่เตรียมที่ตัดมานะครับ นับหนึ่งแล้วครับ ไปตามล่าตัวที่สองกันครับ มาแล้ว มาแล้วมาพร้อมกับยุงเลยครับ นี่ รอบนี้จะค่อนข้างนานครับ นานกว่าที่ได้ตัวแรกเมื่อกี้นะ หรือมันมีตัวและตัวเดียวมารออยู่จะกินอยู่แล้ว มาแล้วครับตัวที่สอง มาแล้วครับ ตอนกดยาวๆไม่ติดนะครับ นี่ครับโอ้โห ใหญ่เหมือนกันเลย อุ้ยสะบัดสะบัดเสียวเอ็นขาดโอ้โอ้โอ้อย่าเพิ่งสะบัด เสียวขาด้วย โอ้ นิ่งก่อนนิ่งก่อนลูก อ่ามาแล้วครับ ตัวที่สองครับ นี่ โหขันมาก ยุงก็ชุมครับ อุ๊ยอุ๊ยโอ้โหสะบัด เฉียวขาไปนิดเดียว โอ้โห รู้ขอโทษขอโทษครับรู้ว่านายเจ็บ มันเขาหายใจไม่ออกแล้วก็อึดอัดนะครับ ครับ มาแล้วครับตัวที่สอง ไป นะครับ นี่ครับใหญ่เหมือนกันเลย สองตัวแล้ว นี่ครับสองตัวแล้ว สองตัวใหญ่ๆเหมือนกันเลยไซส์เดียวกันเลยนะฮะ ตามล่าตัวที่สามกันครับ ตกไปก็ไปทำกินนะครับไปทำกับข้าว จะได้ไม่ต้องไปซื้อพวก หมูพวกเป็ดพวกไก่กินนะครับไปกินปลานะครับ ที่บ้านเรามีอยู่แล้ว แค่เราต้อง ออกแรง ค้นคว้าค้นหาเอา มันอยู่ติดทะเลครับ อุ้ย กินดีครับวันนี้ ถือว่าสตาร์ทดีมาก เมื่อวานเมื่อวานได้สามตัว วันนี้ก็คงน่าจะได้เพิ่ม ก็ ช่วงนี้เปิดน้ำดักกุ้งก็ตกไว้ก่อนเป็นตุนเป็นกับข้าวครับ เพราะเดี๋ยวว่าเวลาไม่ได้เปิดน้ำเราก็ตกไม่ได้ครับ มันก็จะมาเล่นน้ำแบบนี้ครับ ปลาดุกก็จะมาตามมาเล่นน้ำ เป็นคาวกลิ่นคาว กุ้ง ที่เราเปิดไปจากอวนนะครับ เขาก็ตามกลิ่นคาวมา ดูต่อครับ ที่สาม ตรงนี้ติดอยู่เลย นั่งอยู่ด้วย โอ้ record ยัง record แล้ว นี่ครับได้มาแล้วตัวที่สาม โอ้ยอันนี้เอาอยู่เลยครับ โอ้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 ตัวพอๆกันเลยนะฮะ อืมใช้ไม้กดก่อน กดก่อนครับอุ้ย จับตัวให้มั่นครับ การปลดกันครับ อือหือ เขากินไปลึกครับติดแน่นเลย โอ้ย ติดแน่นเลยครับตัวนี้ อ่าครับ ตัวที่สามมาแล้วแต่ตัวนี้จะเล็กย่อมย่อมฝา โอ้ยุงกระชุม นี่ครับสามตัวแล้ว อ่าต่อได้อีกประมาณ ครึ่งชั่วโมงครับ จะได้ปลาดุกเพิ่มหรือเปล่า เลยครับ อันนี้ก็รอ อวนตุงแล้วก็ ปิดท่ออีกทีนะครับ ก็มีกุ้งกุลาดำมาลง พอสมควรครับ เรียบร้อยครับ ต้อง ยุติการตกปลาแต่เพียงเท่านี้ โอ้เบ็ดไปติดต้นไม้เอาหลุดแล้ว เอาหลุดจากอันโน้นไปติดต้นนี้ อะไรกันเนี่ย เออนี่ครับ เหวี่ยงเบ็ดไปติดต้นไม้ตอนแรกติดต้นนู้นนี่มาติดต้นนี้แล้ว เอาเป็นว่า ให้มันค้างต้นไม้ไว้ก่อน ก็ ยุติการตกปลาแต่เพียง เท่านี้ครับ เดี๋ยวก็ ปิดน้ำครับ ปิดน้ำแล้วก็จะ ออกไปเรียกกุ้งละ ก็สรุปแล้วได้ปลาดุกสามตัวนะครับเดี๋ยวไปสรุปที่บ้าน สว่างๆนะครับ เดี๋ยวตักกุ้งก่อนครับปิดท่อก่อน เรียบร้อยกันไปครับ กับการ ตกปลาดุกนะครับ ตกปลาดุกหลัง อวนดักกุ้งนะครับผม ก็ได้สามตัวครับ เดี๋ยวเราจะขังไว้เป็นๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราแช่น้ำนะครับผม ก็ เรียบร้อยครับ กับ คลิปการตกปลาดุกนะครับผม ก็จะขอปิดคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ อ่าถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง Yin yang story ด้วยนะครับวุ่นก็ทำงานว่างก็ทำเรื่อง เดี๋ยวคลิปหน้าผมก็จะมาทำอะไรลุยๆแบบนี้ใหม่ อันนี้ก็ สายธรรมชาติครับ ตกปลาดุกนี่ก็ เป็น มาจากธรรมชาติครับ มาจากทะเลเลยเราก็ตกมากัน นี่ครับคืนนี้ได้สามตัว เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับผม บ๊ายบายขอบคุณครับสวัสดีครับ